แจกเครดิตสุ่มไก่ตันฟรี สุ่มครั้งละ เก้า เครดิต โค้ดหาได้จากเพจร้าน Blox Fruit Zone ก๊อปโค้ดมาเลย แล้วนำมาเติมในเว็บ Blox Fruit Zone เข้าเติมโค้ด กดวางโค้ดและกดเติม นี่ได้เครดิตแล้วมาสุ่มไก่ตันกันเลย ผลโมจิตื่นบวกดาบคู่โอเด้งและหมัดครบ กดซื้อสินค้าเพื่อทำการสุ่มเลยนะครับนี่ครับครั้งแรกก็เกลือนะครับ เครดิตหมดจะเติมเพิ่มเข้าเติมเงินสร้างซองอังเปานะครับ ใครทำไม่เป็นกดดูตรงนี้นะครับ มาสุ่มต่อกันเลยครับ ครั้งที่สองครับโอ้เกลืออีกแล้วครับ ลองอีกครั้งนะครับ โอ้นี่ครับ นี่ก็ได้ของแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ได้ ไอ ดี แล้วนะครับ ทุกคนรหัสมาแล้วครับ ไวมากเลยครับ นี่คือ ไอ ดี ที่เราได้มานะครับ ไก่ตันผลโมจิตื่นดาบคู่โอเด้งนะครับ แล้วก็หมัดครบด้วยทุกคนครับ คุ้มที่สุดแล้วครับ ร้านนี้ใครอยากสุ่มตามแค่เก้าบาทนะครับ เข้าลิงก์ใต้คลิปเลยครับ ไอ ดี ต่างๆ และบริการอื่นๆ ราคาถูกนะครับ ก็ที่เว็บ Blox Fruit Zone เท่านั้นนะครับ เอาละครับก็ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง EDL Gamer ด้วยนะครับ วันนี้พี่ก็มี ไอ ดี เกม Blox Fruits มาแจกนะครับ หลังจากที่พี่ไม่ได้อัพคลิปไปเมื่อวานนะครับเพราะมีธุระนิดหน่อยนะครับ โอเคครับ ก่อนที่พี่จะแจกก็ฝากเพื่อนเข้าไปกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่องนี้ด้วยนะครับ พี่ทำการแจกทุกวันเวลาหนึ่งสองทุ่มนะครับบางวันอาจจะไม่ได้อัพคลิปนะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะที่นี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ไอ ดี level หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ก็ใครที่ได้ไปอย่าลืมรายงานตัวด้วยนะครับ คอมเมนต์ที่ด้านล่างนะครับว่าได้ ไอ ดี แล้วนะครับ ได้ทำการเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี สะอาดไม่ติดพิมพ์นะครับ ตอนนี้ช่อง YouTube พี่ก็ถึง เจ็ดพัน Subscriber นะครับ ก็ขอให้ถึง หนึ่งหมื่น Subscriber เร็วๆนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่คอยกดติดตาม กดไลค์และคอยให้กำลังใจกันครับ ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวพี่จะทิ้งรหัสไว้ในคลิปนี้ครับ ใครที่ได้ไปก็อย่าลืมรายงานตัวด้วยครับ ว่าพี่แจกจริงนะครับ เดี๋ยวเขาจะหาว่าพี่แจกไม่จริงนะครับ เดี๋ยววันนี้พี่จะมี ไอ ดี ดาบคู่แจกอีกหนึ่ง ไอ ดี ครับ รอคลิปต่อไปครับ พี่จะอัพคลิปต่อจากนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ พี่จะทิ้งรหัสไว้ในคลิปนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่คอยเป็นกำลังใจให้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ